ทุกคนเงาะนาสารสะพานแคบอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะสะพานรถไฟที่แคบที่สุดอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ลงลอดใต้สะพานแคบไปก็จะเจอต้นยาเงาะ โรงเรียนต้นแรกที่เหลืออยู่นะฮะอยู่ในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนนาสารนั่นเองทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปคลองฉวางนะฮะทุกคน ซึ่งเป็นเมืองที่แบบโอ้โหเขาเรียกว่าสายน้ำแห่งชีวิตเลยนะคลองฉวางของเขาเนี่ยจะไหลไปถึงนู่นจะเป็นเขาสวยๆ แล้วก็ที่จัดงานเงาะประจำปีของเขาก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ก็ไม่ไกลจาก บ้านในสวนโฮมสเตย์ที่เรากำลังจะไปเช็คอินค่ะทุกคน 700 เมตรนะฮะจากที่นี่จากสถานีรถไฟนาสารเดินมาคลองฉวางก็ไม่ไกลค่ะทุกคน มีหมูกระทะด้วยจ้ะทุกคนจากริมลำธารเลยค่ะ เนี่ยจะถึงแล้วครับคลองฉวางก็อยู่เนี่ยฮะเลียบไปแต่ว่าตรงนั้นจะเป็นแลนด์มาร์คภูเขาสวยฮะ เห็นไหมฮะภูเขาสวยไหม น้ำตกสวยเนาะน้ำตกดาดฟ้าเหมืองทวดภูเขาทรายเหมืองแกะแซนดูนทุกคนนี่ฮะ น้ำตกตรงนี้จะเป็นลำธารธรรมดานะ ก็สวยนะถ้าตรงนี้อ่ะไม่ต้องดาดฟ้าไม่ต้องเหมืองทวดก็สวยแล้วตรงนี้เนาะ เลิศมาก วายอัดอยู่เหรอ อุ้ยสวยมากทุกคนดูเจ้าแม่กวนอิมอยู่บนนั้น สวยมาก
วันนั้นผมเลย เอายึดตักวันวันไหนก็ได้วัดพุทธประดานมานะ
โอเคเลยเนาะ ก็เดินมาจาก บ้านในสวนโฮมสเตย์ก็ไม่ไกลหรอกเดินชมวิวมาคุ้มมากทุกคน เนี่ยขึ้นไปข้างบนสักการะเจ้าแม่กวนอิมได้ทุกคน สวยมากชอบมาก